สวยนะครับหางแดงเลยตัวนี้ เช้าเนี่ยโอ้โหลูกเกิดลุมกระดำเลย โอ้ตายเลย สวัสดีครับสวัสดี นะที่มีใจรักในการตกปลาสายคลองธรรมชาติทุกท่านครับผมสวัสดี ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้นะครับแล้วก็สวัสดี FC ช่องแมวกินปลา Channel ด้วยครับผม ก็วันนี้นะครับน้าแมวก็ พาเพื่อนๆนะครับ มาเช็คหมาย คลองหกบนหรือคลองตะกะ นะครับ หมายที่ผมมาวันนี้ก็คือเป็นหมายต้นตีนเป็ดนะครับ ครั้งที่แล้วผมเคยมาทำคลิปจุดนี้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ ก็เลยพาทุกคนมาเช็ค จุดนี้อีกรอบหนึ่งว่ามีตัวกินเหมือนครั้งก่อนหรือเปล่านะครับเพราะ EP ที่แล้วผมไปเช็คตรง ต้นจามจุรีตรงเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับก็ มีตัวสวยๆกินอยู่นะครับผม ขณะนี้เป็นเวลา6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับผม6 โมง ใช่6 โมง 6 โมงครึ่งพอดีเลยนะครับมาถึงผมก็ ประกอบคันนะครับผสมเหยื่อนะครับแล้วก็มาเปิดคลิปนี่นะครับก็ก่อนไปชมคลิปแล้วก็ เหมือนเดิมครับใช้ คันเบ็ด ยาว7 ฟุตนะครับเบส85นะครับ วันนี้เอามาจำนวนเท่าเดิมนะครับ6 คัน แล้วก็ ตะกั่วนะครับ ยังเป็น15 กรัม จากที่ไปตกกรุงวีนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมแล้วก็ จะมี ลูกปัดนะครับแล้วก็มีกิฟลูกหมุนไอ้ลูกปัดเนี่ย ใส่ไว้นะครับกันเวลาเราวัดเบ็ดแรงๆนะครับ ลูกหมุนจะเข้าไปอยู่ ในรูตะกั่วนะครับทำให้เกิด สายตีเกลียวนะครับ ทำให้แบบ เวลา หมุนอัดปลามานะครับกิฟกับลูกหมุนมันไม่หมุนนะครับ ทำให้เกิดสายตีเกลียวทำให้ปลาหลุดได้นะครับ ส่วนเหยื่อนะครับก็เป็น เหยื่อบ้าตกปลาของนาต้นนะครับ แล้วก็ ตะกร้อจิ๋ว2 เซนครับ ตะขอเบอร์ 1เขียนเม็ดโฟมครับเม็ดโฟมเม็ดเล็กๆนะครับนี่ เป็นตะกร้อตายนะครับ2ชิ่งบนล่างครับผม ก็เดี๋ยว ผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้หมายไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะก่อนจะมีผัก ตบ อยู่ริมฝั่งนู้นนะครับแต่วันนี้ มาเนี่ย มีน้อยมาก ก็ไม่รู้จะมี ปลาให้หลบให้อาศัยอยู่หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่า จะเป็นยังไงนะครับผม แต่เดี๋ยวตอนนี้ปั้นเหยื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวไป ตีเบ็ดชุดแรกกันครับผม เดี๋ยวมาดูสภาพหมายวันนี้กันก่อนนะครับแล้วก็ มาดูว่าเราจะตีเบ็ดแบบไหนนะครับวันนี้ ก็แต่ก่อนที่ผมมาตรงนี้ บริเวณนี้ครับจะมีผักตบเต็มเลย แต่วันนี้ตรงนี้ไม่มีเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีเหลือแค่ตรงนี้ กับตรงนี้ครับ สงสัยวันนี้ก็จะต้องลองตีฉีกมาทางนี้นะครับแล้วก็มาตรงนี้ ตรงกลางน่าจะสัก2คันพอ เพราะว่าไม่มีผักตบนะปลาอาจจะไม่มีที่อาศัยน่าจะไปอยู่ตามกอผักนะครับผม นี่ครับผมเบ็ด กำลังจะตีชุดแรกครับปั้นเหยื่อเสร็จแล้วนะครับ มาแล้วครับปลานิลแต้มแรกครับผมไซส์ปลาเค็มเลยนะ โอ้โหมาแล้วครับตีไปประมาณสัก10 นาทีนะครับเริ่มมีอาการแล้วครับคันเบ็ด กดคันยวบลงไปเลยครับนึกว่าปลาใหญ่นะครับซักเกอร์ครับผม แต้ม2ครับผม แต้มที่3ครับผมตัวนี้ตัวสวยนะครับหางแดงเลยตัวนี้ มาลุ้นแต้มต่อไปกันครับ หลุดครับผม นี่ครับ หลุดอยู่ข้างฝั่งพอดีครับผม มาอีกแต้มครับผม จุดนี้นะครับก็มีตัวกินนะครับแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวใหญ่ๆกันครับผม มาอีกแต้มครับผม มาอีกแต้มครับผม ตัวเริ่มขยับไซส์ขึ้นมาหน่อยแล้วครับผม เมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหลูกเกิดลุมกระดำเลย มาแต้มครับผมมาลุ้นแต้มต่อไปครับ กด เงียบเลยแค่นี้
ยวบ ยวบ
เช็คเลยเช็คเลยเมื่อกี้ยั่วไปแล้ว
อยู่ อยู่แล้วอยู่แล้วคิดว่านะ ซาบโอ้ยตึงเปี้ยน้าแมวตึงเปี้ย เฮ้ย โอ้ฮอตจริงเลยอะ เฮ้ยพันละ นี่ตัวสวย
นี่ ไม่ต้องกลัวครับตะขอเบอร์หนึ่งอ่ะ
ตัวสวยตัวสวย
งัดอย่างเดียว
ขาวโบ๊ะเลยอะ
นี่ ตัวเมียแน่เลยครับขาวโบ๊ะเลยอ่ะ
เนี่ยเราจะเล็งฝั่งนี้นะเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดแล้วไปแล้วไปแล้ว มันจะล่วงแล้วน่ะ เฮ้ย
ขึ้นน้ำตัวสวย
เฮ้ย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  ชม
เกอร์ปะวะ
เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นน้ำเลยอะไปไหนแล้ว
กลัวไปได้เกอร์เนี่ย
ตะเพียนปะ
เฮ้ยปลาอะไร
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เพี้ยนใหญ่
เพียนใหญ่ ว่าแล้วทำไมไม่ขึ้นน้ำดู เฮ้ย โอ้ตายแล้ว
เพี้ยนใหญ่
ตัวยังใหญ่อะ
โอ้มีครึ่งโลอ่ะ หาเอ้ย
โอ้
โอ้เสียดายถ้าตัวเล็กๆก็ไม่เสียดายเลยอ่ะ
ตายตายตาย ดูมาดูสีหน้าคนปล่อยปลา
โอ้ฝ่ามือเนี่ย โอ้เซ็งเลย ครับปลดไปให้ชมนะครับ พอดีตะกร้อไปพันกับอีกคันหนึ่งนะฮะ นี่ครับ
เป็นไง
เอาเรื่องอยู่
เอาเรื่องนู่นคันหัวทิ่มลงไปนู่น
อุปกรณ์ตีเหยื่อปลอมนะครับแต่ว่า
นี่
มันไม่กินนะครับปลดเอา
เอามาคันเดียวครับแล้วก็เอามาใช้งานให้มันเกิดประโยชน์วันนี้มาดูน้าแมววันเนี้ย พอดีเพิ่งเลิกงานมาก็เลยมาก็เลยถือคันตีเหยื่อปลอมมาด้วย ใช้ให้เกิดประโยชน์
แต่กลัวไม่ใส่อ่ะมันกินวิ่งเลยอ่ะคันหัวทิ่มเลย
ดูนะแน่นอนอุ้ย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  โอ
เฮ้ยทำไมเบาจังอ่ะ
้ เฮ้ย
ไม่อยู่นะก๊อฟ
ฮะ
โอ้โห
อยู่ไหม
ไม่อยู่
เฮ้ย
ตียัดผักอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โหได้นี่
โอ้ กดหนึ่งแรงอ่ะกดสองทีอ่ะ
โอ้โห กดขันอย่างนี้เลยเนี่ยอย่างนี้เลยครับเมื่อกี้เนี่ยเปิดกล้องทันป่ะไม่รู้ วัดมาไม่ติด
กดไปสองทีเลยนะเมื่อกี้ โอ
โอ้ยไม่มีตะกั่วนะครับเอ็นมันวิ่งมาเรื่อยไหลมาเรื่อยนะครับ
้ ย เป็น PE ไง วิ่งตึ๊กตึ๊ก เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ ว่าแล้วมันไหลมาเลย
นี่ไง วันนี้เรา พ่อพระใจดีไม่เอาปลาขาวครับ ขี้เกียจทำในตู้เย็นยังเยอะแยะเลยครับวันนี้ก็เลยจะมาเอาแต่ปลานิลบางครั้ง ปลาติดเราก็ไม่รู้นะครับนี่ผมจะเอาขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อครับ นี่ตัวสวยด้วย
เฮ้ยสองคันเลยว่ะน้าแมว เฮ้ยสามคันเลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วมากดเรียงกันอย่างนั้นนะ
พันกันหรือเปล่าวะ
ไม่พันไม่พันเอาคันไหนนะเอาคันไหนก่อนเอา
3 คันน่ะ เอาคันนี้ก่อน
เอาคันไหนก่อนเอาแล้วเอาแล้วครับโอ้โห
โอ้ตัวเล็ก
เฮ้ยหมอนะ
อุ้ยหมอละกลับ
หมอตะกับ คันแรกผ่านไปครับ คันที่สองมา กินสักคันนะ เอาที่ กินทีเดียวสามคัน โอ้ยอม อย่างเงี้ย ยอมเลยอย่างเงี้ย
โอ้โห ยังไงเนี่ยจะโชว์ยังไงเนี่ย
กดทีเดียวสามคันรวด
นี่ 3 คัน อันนี้1 คัน นี่อีก2 คัน เห็นไหมเนี่ย โอ้ แล้วก๊อฟก็ใจดำใจดำไม่มาช่วยเลยดูที่ไหนนั่งหัวเราะขำคิกคิกคิก
ไม่เราจะดูไงว่าเอาจะเลือกคันไหนที่มันถูกปลานิลไง สรุป เลือกไม่ถูกสักคันอ่ะตอนเนี้ย
ปลดทิ้งให้หมด
นับย้อนหลังเลย อุ้ย
โอ้โหว่าตัวไม่ใหญ่ทำไมมันกินแรงทวะ
แสดงว่ามันอยู่ในอันนั้นเลยอ่ะนั่นไง ในยอดนั้นเลยอ่ะ ไหวอยู่ นะคันนี้เพิ่งตีเข้ายอดนั้นใช่ไหม
นี่ครับผมมาอีกแต้มหนึ่งฮะ หมัวนั่งโม้กับก๊อฟอยู่เลยปลาไม่กินวะโอ้โหกดดึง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 เลยครับ
ต้องเจอเป่าคาถา
นาเหลียวคน4 คันครับมาแวะจอดคุยด้วยนะนี่แล้วก๊อฟเอาขึ้นมาแล้ว
เนี่ยผมบอกแล้วได้ตัว
เดี๋ยวจะได้เวลากลับแล้วดิ สีภรรยาสุดที่รักบอกให้ซื้อไข่หมดนะซื้อไข่แผงหนึ่ง วันนั้นก็ซื้อบอกทอดชะอมไป2 รอบหมดไปแล้ว10 ใบไข่ โอ้โหกินกันดีแท้ครับผมตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วครับน้องก๊อฟ
ปลา
11 โมงตรงนะครับ ก็
ใช่11 โมงตรงเป๊ะ
ต้องกลับบ้านแล้วนะครับผมก็ต้องไปเข้าดึกด้วยเดี๋ยวไปดูผลงานปลากันหน่อย วันนี้ผมมาเช็คหมายนะมีเวลาแค่3 ชั่วโมงเอง
นี้ น้าแมวหนีมาเที่ยวอันเนี้ย
แล้วก็นักกอล์ฟตามมา ให้กำลังใจครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันดีกว่าหนึ่งกระชังอยู่ข้างล่าง
นี่ไง ชุดทำงานยังไม่ถอดเลย อืม สวยงามตามท้องเรื่อง
ได้ประมาณนี้ครับไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า จุดนี้ก็มาเช็คหมายให้เพื่อนนะครับตรงนี้ก็มีตัวกินนะครับผมแต่ว่าเวลาผมว่ามันน้อยไปหน่อย ก็ได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย17ตัว นับกับตะกอบแล้วรอบนึง
ใช่ครับ17
17แต้มครับตัวก็ค่อนข้างสวยอยู่
นะครับตัวสวยอยู่นะก็
ครับ ไฟปลาเค็มไปยัน
ใส่ปลาเค็มแดดเดียวนั่นแหละครับผ่าหลังทอด ผ่าหลังตากแดด
ก็เดี๋ยวเทเลยจะได้ไม่ต้องล้างอีก
ใช่เดี๋ยวเปื้อนอีก นู่นนู่นนู่น ยังตัวหนึ่งอยู่นู่น นู่นนี่อยู่ข้างบนนะ
ครับ
เนี่ยครับก็ถือว่าไซส์สวยอยู่นะ ไม่เล็กนะเนี่ยไซส์ฝ่ามือฝ่ามือฝ่ามือเน้นๆเลยวันนี้
ก็ คลิปนี้ผมกับก๊อฟก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไป collab กันที่ไหนอีกนะครับไปลงหมาย จุดไหน แต่บอกไว้ก่อนว่า จะไปหาที่ใหม่ๆบ้างแล้วครับผม
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวขอติดตามผลงานกันนะครับผมก็อย่าลืมช่องนักกอล์ฟสอกินเกลี้ยงนะครับผม
ให้กำลังใจแอบมาดูแอบมาดูเนี่ย
โอเคแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไปแล้ว นี่ครับปลาน้ำแมวนะ โห สวยๆเลยวันนี้ ก็ ครึ่งวันนะครับไม่ถึงครึ่งวันหรอก ประมาณสัก7 โมงถึง11 โมงไม่ถึง11 โมงหรอกเราเก็บเบ็ดก่อนก็
10 โมงหน่อยๆก็เก็บแล้วไปตากตะกร้อกันตากเบ็ดตาก
10 โมงหน่อยๆเราก็เก็บแล้วครับ ใช่